ผมเราจะพับจีวรเก็บเป้าหมายคือเก็บในซองนะครับโอเคเป้าหมาย
ใช่ ก็ด้านสั้นปึ๊บเสร็จแล้วก็ รูดมา ครึ่งหนึ่งของด้านสั้นนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็รูดด้านยาว
อืม
เสร็จแล้วเราก็ประกบ ฉะนั้นเราก็จะได้ด้านยาวครึ่งหนึ่ง ปึ๊บ
อืม
ด้านยาวครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้ว อีกครึ่งหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะวางลงบนพื้น ครึ่งหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วเราก็แบ่งสามส่วน
อืม นี่หาสูตรจนเจอแล้ว
แล้วก็ครึ่งหนึ่ง
อืม โอเค
ไม่ว่าจะไซส์ไหนจะลงถุงได้หมด
นี่ อ๋อก็จะลงถุงนี้ได้
ใช่ ลงถุงวิธีลงถุงก็ เปิดถุงออก เสร็จแล้วก็พับครึ่งก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป
อืม ระเบียบเลย
ปึ๊บ ตรงนี้เราก็กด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  ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็กดเยอะหน่อย แต่มันจะลง เพราะว่าซิปล็อกมันมีสอง สองล็อก
อืม
ถ้าล็อกล่างไม่ได้ก็ล็อกบน
อืม
ถ้าขยัน ถ้าขยัน เราก็ นั่งทับ
ไล่ไล่ลง
ไล่ลง มันก็จะเล็กหน่อย
อืม
ทดาเสร็จแล้ว
โอ้สุดยอดโอ้เรียบร้อยหนึ่งอันละโอเค ในเรื่องจะมาใส่ในถุงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อันนี้ได้สามสี่ตัวนะครับสบงสามสี่ตัวเข้าไปหนึ่งถุง
ก็หลักการคล้ายๆกับของจีวรเลยก็พับแนวยาว
แนวเอาใหม่นี่เริ่มแนวยาวโอเค
แนวยาวเพราะว่าอันนี้แนวสั้นมันโอเคอยู่แล้ว
ได้
เราก็พับแนวยาว แล้วก็อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็วางบนพื้น
สองรอบอืม
ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็แบ่งสาม
อืม อืม
ทดา
โอเคแล้วเรายัด ยัดทำไง
ยัดทำไงเราก็ประมาณสามตัว
อ่าเอาละสามตัว
สามตัวจะพอดี
โอเค
หลักการเดียวกันเลยก็คือ แบ่งครึ่ง ปึ๊บ บีบครึ่งก่อน เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไป ทดา
อ๋อสุดยอดสำเร็จ อ่านี่คือสามผืนต่อหนึ่งถุงเรียบร้อยนะครับสำเร็จแล้วนะครับโอ้โห
ใช่ ส่วนอังสะ อังสะนี้ไม่มีสูตร เพราะ
นะครับ อืม
อังสะก็พับปกติเลย อย่างนี้ ใช่ไหมฮะ หลักก็คือจะจับตรง ช่วง ช่วงรักแร้ พับครึ่งก่อน มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ เสร็จแล้วก็ พับครึ่ง เสร็จแล้วก็ครึ่งหนึ่ง เราก็จะได้อย่างนี้ เหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนี้ แล้วเราก็เอามาซ้อนกัน
อืม อืม
เสร็จแล้ว พอเราซ้อนได้หลายตัวมันก็จะได้สักประมาณสี่ตัว
อืม
แล้วก็พับครึ่งเลย
อืม
เสร็จแล้วเราก็ยัดใส่ถุงมันก็จะ ใกล้เคียงกันอยู่ข้างใน
แล้วงององอเข้าไป
ใช่ งอเข้าไปแล้วเราก็ยัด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 แล้ว
อ่ะสมมตินี่ออกมาก่อนงองอให้หน่อย
เออ เอาถุงใหม่ก็ได้ครับ ถุงก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ
อ๋อไซส์ไซส์เบอร์อะไร
ถุงไซส์นี้ไซส์ใหญ่สุด
อันนี้อะไร ยี่สิบถุงยี่สิบสี่ยี่สิบหกคูณยี่สิบสี่
ใช่ ใช่
อ่า
ปึ๊บ อ่า อันนี้มันสองตัวนะ มันก็จะเหลือพื้นที่ แต่ถ้าเกิดมันสี่ตัว จริงๆเราก็จะมีตรงนี้อยู่ อ่า นี่ที่เราพับไว้แล้ว ที่เราซักไว้แล้ว ก็ซักก่อนนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่สาม อ่า นี่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่สี่ หลักการเลยก็คือ พับครึ่ง ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ จับ ยัด แค่นี้เอง
อืมได้สี่ตัวต่อหนึ่งถุงนะ
ใช่ ก็จะประมาณนี้
อืมเรียบร้อยครับโอเคทุกอย่าง
เรียบร้อยครับ
everything โอเค
ครับ
อืมมาสาธุนะฮะ
ครับ